สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับเราอีกครั้งในช่องนานาต่างๆทองปนคำพันธ์ครับ วันนี้แอดมินอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ กำลังเดินทางขึ้นไปบนเขานะครับระหว่างทางก็ แวะชมน้ำตกสักเล็กน้อยนะครับจะพาท่านผู้ชมมาชมน้ำตกธารรัตนานะครับ น้ำตกธารรัตนาจะเป็น น้ำตกที่เป็นลำธารขนาดเล็กไหลมาจาก ลำห้วยสมอปูนนะครับในเขตจังหวัดปราจีนบุรีแล้วก็ไหลยาวเพื่อไปยังอ่างเก็บน้ำวังบอนด้านล่างนะครับที่เป็นอยู่ในเขตจังหวัดนครนายกระยะทางที่น้ำตกจะไหลไปนี่ก็คือ 4.5 กิโลเมตรนะครับ ระหว่างทาง 45 กิโลเมตรนี้ก็จะมี ทำให้เกิดหน้าผา ที่เป็นหน้าผาน้ำตกอีก3แห่งนะครับ แห่งแรกก็จะเป็นน้ำตก สองพี่น้องนะครับความสูง 70 เมตรถัดมาก็จะเป็นน้ำตก อะไรนะน้ำตกสองสวรรค์นะครับความสูง38 เมตรใช่ไหม ถัดมาก็จะเป็นน้ำตกสองสวรรค์2อีก38 เมตรนะครับ น้ำตกแห่งนี้ที่ชื่อธารรัตนา ตั้งโดยอดีต หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับเพื่อให้เห็นถึงความสวยงามของ ธรรมชาติที่ผู้คนได้แวะมาเยี่ยมชมนะครับ เราตามกันไปดูข้างล่างกันครับว่าเป็นยังไงนะครับระยะทางที่เราจะเดินไปนี่คือ10 เมตรเองนะครับใกล้ๆเองลงไปนะครับมาครับ ก็ระวังนิดหนึ่งนะครับทางลงก็ จะชันๆนิดหนึ่ง ตอนนี้ฝนทิ้งช่วงไปก็จะ ไม่ค่อยชื้นนะครับถ้าชื้นเนี่ยเราก็จะเจอเจ้าถิ่นนะครับที่เป็นทาก เวลาเดินอาจจะต้องใส่ถุงกันทากแต่ตอนนี้อาจจะยังมีชื้นอยู่อาจจะต้องเจอนะครับ พื้นที่อาจมีความลื่นนะครับต้องเดินด้วยความระมัดระวัง เราได้ยินเสียงน้ำตก อยู่ข้างหน้านะครับ อันนี้คือ ลำธารธารน้ำตกขนาดเล็กนะครับ ตอนนี้ก็ปลายฝนแล้วน้ำก็จะดูน้อยลงนะครับ เราไปดูข้างล่างกันครับใกล้ๆ ตามมา ทางลงก็จะมีความชันสั้นๆแบบนี้นะครับก็ต้องลงอย่างระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าหินมันลื่น ก็จะเหนื่อยๆนิดหนึ่งนะครับ มา ด้วยความที่ฝนทิ้งช่วงไปนะครับไม่มีฝนตกอยู่ทางโน้นน้ำก็เลย มีความใสนะครับน้ำมีความใส เพราะว่าฝนไม่ตก มองไม่เห็นปลานะครับก็จะมี ระยะน้ำตกเป็นลั่นๆลั่นๆกันลงมานะครับ น้ำใสเย็นสบายเลยนะครับ วันนี้เรามี ตากล้องสองคนนะครับอีกคนหนึ่งก็ถ่ายเบื้องหลังอีกคนหนึ่งก็ถ่ายเบื้องหน้า นี่คือน้ำตกธารรัตนานะครับใครที่ จะขึ้นเขาใหญ่จะเจอขึ้นมาจากทางฝั่งเนินหอมปราจีนบุรีเราก็จะเจอเราก็จะวิ่งผ่านทางลงน้ำตกแห่งนี้นะครับก็แวะมาเยี่ยมชมกันได้ อันนี้ก็จะเป็นลานหินนะครับก็มานั่งเล่นพักผ่อนกันได้นะครับ อันนี้เหมือนเป็นรอย น่าจะเป็นรอยหินธรรมชาติเนาะ ใช่ไหม เป็นรอยเส้น ก็สงบร่มรื่นดีครับเราก็จะได้ยินเสียง พูดแข่งกับเสียงน้ำตก ตรงนี้ก็จะเป็นแอ่งนะครับเป็นแอ่งหิน เหมือนกับถูกคนเจาะไว้เลยนะครับอุ้ยเกือบลื่น นี่ก็จะเป็นแอ่งหิน อันนี้คือธรรมชาติ ก่อไว้นะครับคนไม่ได้มาทำ ธรรมชาติล้วนๆใช่เรียบเลย โอเคครับท่านที่ผ่านไปผ่านมา ที่จะขึ้นเขาใหญ่ก็อย่าลืมแวะเที่ยว สัมผัสความงามตามธรรมชาตินะครับน้ำก็ยังคงมี ตรงนี้ก็ใสดีครับใสดีมากช่วงนี้ก็เป็นเหมาะกับมานั่งเล่นแล้วก็ ถ้าร้อนๆก็ เอาน้ำธรรมชาติล้างหน้าล้างตาก็ได้สดชื่นกันครับ โอเคครับขอจบเรื่อง ธารรัตนาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ